สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซี เค ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่เจ็ดสิบหอสุราถูกทุบ เสนาบดีกรมคลังขมวดคิ้วแสดงถึงความรังเกียจต่อคำว่าไร้พ่ายเสนาบดีกรมโยธามักใหญ่ฝ่ายสูงเสมออาจโอ้อวดเกินจริงฟังไว้ก็พออย่าได้คิดจริงจังเลย เลขาธิการกรมคลังส่ายหัวดวงตาของเขาแน่วแน่ ข้าได้เห็นภาพต้นแบบของหน้าไม้แล้ว คาดว่าระยะยิงอยู่ที่แปดร้อยเก้าแม้การขึ้นสายจะยุ่งยากและต้องใช้เท้าถีบแต่หากใช้ในขบวนทัพพลังของมันจะน่ากลัวอย่างยิ่ง ว่ากันว่าวิธีการใช้งานของฉินเฟิงถูกทำเครื่องหมายไว้ในแผนภาพเขาใช้วิธีการยิงแบบสามขั้น เสนาบดีกรมคลังเลิกคิ้วสนใจขึ้นมาทันทีวิธีการยิงแบบสามขั้นคืออะไรใช้กองทัพหน้าสามแถวซ้อนกันโจมตีหรือ เลขาธิการกรมคลังอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ ตอนแรกข้าก็คิดเช่นนั้นแต่ฉินเฟิงมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับศาสตร์แห่งสงครามสิ่งที่เรียกว่าวิธีการยิงแบบสามขั้นไม่ได้หมายถึงการยิงแบบซ้อนแถวแต่แถวทั้งสามแถวต่างก็ทำหน้าที่ของตัวเอง เลขาธิการกรมคลังอธิบายแถวที่สามรับผิดชอบเรื่องการขึ้นสายแถวที่สองมีหน้าที่ส่งลูกและแถวแรกมีหน้าที่ยิงด้วยวิธีนี้ทำให้เราสามารถเปลี่ยนหน้าไม้ได้อย่างต่อเนื่องเพื่อโจมตีฉินเฟิงเรียกมันว่าอัคคีแผ่ซ่าน แม้เสนาบดีกรมคลังจะสนับสนุนฝ่ายต่อต้านสงครามซึ่งเป็นขั้วตรงข้ามทางการเมืองของฉินเทียนฮู่แต่เขาก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ากลยุทธ์ทางทหารของฉินเฟิงล้ำหน้าอย่างมากจนแม้แต่เสนาบดีกรมคลังยังอดไม่ได้ที่จะชื่นชม วิธียิงสามขั้นอัคคีแผ่ซ่านกลยุทธ์ทางทหารเยี่ยงนี้ช่างแปลกใหม่แต่หากพลธนูทหารราบทำการยิงสามขั้น แปลว่าความพร้อมในการป้องกันทัพจะอ่อนลงมากเมื่อพบกับการโจมตีเกรงว่า ก่อนเสนาบดีกรมคลังจะพูดจบเลขาธิการกรมคลังก็ตอบข้อสงสัย ฉินเฟิงเคยบอกว่าจะสร้างกองทัพชายแดนด้วยตัวเองพลธนูที่พวกเขามีหาได้ฝีมือธรรมดาไม่พวกเขาทั้งหมดมียุทโธปกรณ์ชั้นยอดอย่างดาบหม้อเตาหนึ่งขวานสั้นและเกราะเบา หลังจากยิงหน้าไม้ออกไปแล้วหากศัตรูเข้ามาโจมตีก็จะทำการต่อสู้แบบประชิดตัวเปลี่ยนจากพลธนูเป็นพลทหารราบหากประกอบกับการสนับสนุนจากกองทหารอื่นๆในพื้นที่โดยรอบแล้วย่อมสามารถโจมตีหรือตั้งรับได้อย่างเป็นระบบระเบียบ แม้กองทัพอาจจะอ่อนแอเล็กน้อยเมื่อต้องเผชิญหน้ากับทหารม้าแต่ข้าได้ยินมาจากเหล่าแม่ทัพในราชสำนักว่าทหารม้าเป่ยตีรับผิดชอบเรื่องการคุกคามไล่ตามและโจมตีปีกข้างเท่านั้นโดยพื้นฐานแล้วจะไม่บุกเข้ากลางขบวนทัพ สิ้นประโยคนั้นเสนาบดีกรมคลังและผู้ช่วยเสนาบดีกรมคลังก็มองหน้ากันอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจ จากกลยุทธ์การศึกนี้บางทีเราอาจบุกโจมตีเป่ยตีและปกป้องสันติภาพที่ชายแดนได้ เสนาบดีกรมคลังก้มศีรษะลงคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วเอ่ยอย่างตรงไปตรงมาใครก็ได้เข้ามาทีรวบรวมเงินสองแสนตำลึงเงินแล้วส่งให้ตระกูลฉินซะ เลขาธิการกรมคลังที่อยู่ด้านข้างอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจใต้เท้าท่านจำผิดหรือไม่เดิมพันนี้แค่หนึ่งแสนตำลึงเงินเท่านั้น เสนาบดีกรมคลังถอนหายใจพูดยากจะหนึ่งแสนหรือสองแสนตำลึงเงินก็ไม่ต่างกัน อย่างไรก็ทำให้ฮ่องเต้ทรงพิโรธได้อยู่ดี การศึกกับเป่ยตีเป็นดั่งธนูที่ขึ้นสายแล้วข้าจะพักการขัดแย้งกับกรมกลาโหมเป็นการชั่วคราวเพื่อหลีกเลี่ยงคมดาบส่วนเจ้าเด็กฉินเฟิงเราไม่จำเป็นต้องลงมืออีกเดี๋ยวก็จะมีคนจัดการกับเขาเอง เมื่อพูดมาถึงตรงนี้เสนาบดีกรมคลังก็เหลือบมองไปที่หลี่รุ่ยใบหน้าของเขามืดลงอีกครั้งไร้ประโยชน์ วรรณกรรมความชำนาญด้านกลไกและกลยุทธ์มีสิ่งใดบ้างที่เจ้าเทียบเคียงฉินเฟิงได้ วันนี้ที่จวนจี้อ๋องฉินเฟิงอาศัยว่าตนเองเด็กรู้ว่าฮ่องเต้และจี้อ๋องจะไม่ติดใจเอาความเขาอีกทั้งยังสร้างความสัมพันธ์กับจี้อ๋องทำตัวโอ้อวดต่อหน้าฮ่องเต้เจ้าเด็กนั่นหาผลประโยชน์ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องแล้วเจ้าโมหายหัวไปไหนตายแล้วหรือ นับตั้งแต่วันนี้จงอ่านบทกวีและหนังสือให้ข้าอย่างขยันขันแข็งเรียนรู้ทักษะติดตัวไว้ภายหน้าจะได้ไม่เหนื่อย หลี่รุ่ยก้มศีรษะลงเขาเกลียดฉินเฟิงมากจนขบเคี้ยวเคี้ยวฟันแต่ก็ไม่กล้าพูดจาไร้สาระอีก ในทางกลับกันเป็นเฉิงฟาที่กระซิบว่าเจ้าฉินเฟิงเป็นนายน้อยเสเพลประจำเมืองหลวงทั้งวันเอาแต่เกียจคร้านไร้การศึกษารู้จักแต่รังแกผู้อื่นทำไมเขาถึงเปลี่ยนไปราวกับเป็นคนละคน เมื่อได้ยินเช่นนี้เลขาธิการกรมคลังก็ยกขาเตะเฉิงฟาลงไปกองกับพื้นและตะโกนด้วยความโกรธ ข้าด่าว่าเจ้าโง่เจ้าก็โง่เหมือนที่ด่าไม่มีผิดอย่างเจ้าจะไปแข่งกับฉินเฟิงได้อย่างไรเจ้าเห็นว่าเขาเอาแต่ทำตัวสนุกสนานอยู่นอกจวนแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าเวลาอยู่ในจวนเขาอ่านหนังสือหรือไม่ภาพลักษณ์ภายนอกที่ทำตัวเป็นนายน้อยเสเพลมีไว้ให้คนโง่เช่นเจ้าดูเท่านั้นแหละ ฉินเฟิงย่อมไม่รู้ว่าพวกกรมคลังพูดอะไรเกี่ยวกับตนเองและไม่รู้ตัวว่าได้กลายเป็นศัตรูของบุตรหลานขุนนางทั่วเมืองหลวงไปแล้ว นิสัยรักการอ่านที่ว่าฉินเฟิงไม่เคยละทิ้งจริงๆเช้าวันรุ่งขึ้นฉินเฟิงนั่งอยู่บนศาลาในลานเล็กเขานอนอย่างสบายในอ้อมแขนของเสี่ยวเซียงเซียงพลางอ้าปากกินผลไม้ที่ส่งมาและอ่านหนังสืออย่างมีสมาธิ แม้บนหน้าปกของหนังสือจะเขียนว่าสิบกลยุทธ์การศึกแต่เนื้อหาข้างในนั้นถูกสับเปลี่ยนไปนานแล้วซึ่งเนื้อหาที่ถูกสับเปลี่ยนนั้นคือหนังสือต้องห้ามที่ต้าเหลียงไม่อนุญาตให้เผยแพร่ ไม่ว่าจะภาพวังวสันต์เรื่องราวสิบแปดบวกตลอดจนปกินกะหอโคมเขียวล้วนมีอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ฉินเฟิงพิจารณามันอย่างจริงจัง เสี่ยวเซียงเซียงที่นั่งอยู่ด้านหลังหลบเลี่ยงเนื้อหาสับดนในหนังสือเอ่ยอย่างเขินอายว่านายน้อยเจ้าข้าหนังสือสกปรกเช่นนี้มีแต่จะสอนให้ผู้คนเรียนรู้สิ่งเลวร้ายเท่านั้นวันนี้อากาศไม่เลวท่านไม่ออกไปเดินข้างนอกสักหน่อยหรือ ฉินเฟิงเลียนิ้วของเขาแล้วพลิกหน้ากระดาษพลางพูดอย่างเหม่อลอย ข้าไม่อยากมีปัญหาตอนนี้ผู้คนกว่าครึ่งในเมืองหลวงล้วนต้องการจะฆ่าข้าโดยเฉพาะสุนัขจิ้งจอกเฒ่ากรมคลังนั่นไม่แน่ว่าคงเสนอรางวัลให้ผู้ที่สามารถตัดมือและเท้าของข้าทิ้งได้ไปแล้วกระมังนอกจากนี้บนถนนจะไปมีเรื่องน่าสนุกอันใดกลางวันแสกๆเช่นนี้ไม่สามารถรังแกผู้คนได้น่าเบื่อจะตายไป เสี่ยวเซียงเซียงระเบิดเสียงหัวเราะออกมาพูดด้วยท่าทางน่ารักว่านายน้อยถ้าท่านไปรังแกคนอื่นจริงๆนายท่านและเหล่าพี่หญิงคงไม่ปล่อยท่านไปง่ายๆเป็นแน่ ฉินเฟิงส่งเสียงหื่นในลำคอข้ากลัวพวกเขาที่ไหนเล่าตลกจริงเชียวเสี่ยวฝูฉินเสี่ยวฝูเจ้าไปตายอยู่ไหนไปดูซิว่าประตูลงกลอนหรือไม่ ในที่สุดฉินเฟิงก็ตัดสินใจได้หากไม่จำเป็นจริงๆต่อให้ฟ้าถล่มลงมาเขาก็จะไม่มีวันออกนอกจวน พวกคนจากกรมคลังเมื่อร้อนใจขึ้นมาจะก่อเรื่องอะไรก็ย่อมได้ก่อนหน้านี้พวกเขาไม่ได้เพิ่งผลักฉินเฟิงลงจากเรือจนเกือบจมน้ำตายหรอกหรือ การอยู่อย่างสันโดษเป็นหนทางเอาชีวิตรอดของนายน้อยฉิน ฉินเฟิงไม่ออกจากจวนหลายวันแล้วเขาอ่านหนังสือสัปดนติดต่อกันมาเจ็ดหรือแปดเล่มเห็นจะได้อดไม่ได้ที่จะชื่นชมจินตนาการของคนโบราณ อย่างไรเสียในยุคที่ไม่มีรายการบันเทิงใดๆจิตใจของพวกคนสูงศักดิ์ล้วนอยู่ในเป้ากางเกงแต่ในยุคของฉินเฟิงมีกฎหมายเข้มงวดและข้อจำกัดทางศีลธรรมอันยิ่งใหญ่อยู่ ว่าด้วยเรื่องของการละเล่นระหว่างหญิงชายคนสมัยโบราณช่างเชี่ยวชาญอะไรแบบนี้นัก ในตอนที่ฉินเฟิงและเสี่ยวเซียงเซียงกำลังคุยกันเรื่องรายละเอียดในหนังสือเสี่ยวเซียงเซียงอายจนแทบจะมุดดินหนีแต่เสียงเหมือนเป็ดตัวผู้ของฉินเสี่ยวฝูก็ดังขึ้นขัดจังหวะเสียก่อน นายน้อยเกิดเรื่องใหญ่แล้วขอรับ ฉินเสี่ยวฝูพุ่งเข้ามาในเรือนหลังใบหน้าแดงก่ำขนาดจะพูดก็ยังพูดไม่ชัด ฉินเฟิงปิดหนังสือเงียบๆเขายัดมันไว้ในมือของเสี่ยวเซียงเซียงบอกให้เสี่ยวเซียงเซียงที่หน้าแดงลามไปถึงหูเก็บไว้ให้ดีจากนั้นจึงเอ่ยอย่างใจเย็น จะเกิดอะไรขึ้นอีกเล่าตอนนี้การศึกกับเป่ยตีใกล้เข้ามาแล้วทิศทางในราชสำนักก็เข้าข้างตระกูลฉินหากฮ่องเต้ไม่เสด็จสวรรคตไปก่อนจะมีเรื่องอะไรสามารถเปลี่ยนสถานการณ์นี้ได้อีก คำพูดเหล่านี้เกือบจะทำให้ฉินเสี่ยวฝูและเสี่ยวเซียงเซียงตกใจจนสิ้นลมหากทหารรักษาพระองค์มาได้ยินเข้าพวกเขาคงจะตัดหัวของฉินเฟิงทันที เสี่ยวเซียงเซียงรีบปิดปากฉินเฟิงอย่างรวดเร็วด้วยกลัวว่าเขาจะพูดอะไรที่สื่อว่าเป็นกบฏออกมาอีก เออต้องขนาดนี้เลยหรือ ฉินเฟิงเบะปาก นี่คือเรือนหลังของจวนตระกูลฉินตราบใดที่เสี่ยวเซียงเซียงและฉินเสี่ยวฝูไม่ทรยศเขาสามารถพูดอะไรก็ได้ที่ต้องการ ฉินเสี่ยวฝูเช็ดเหงื่อเย็นๆออกจากหน้าผากแม้จะกลัวแต่ก็ยังชื่นชมผู้เป็นนายมาก ใต้หล้านี้มีอะไรที่เขาไม่กล้าพูดหรือไม่กล้าทำบ้าง เอาไปเลยสองคำ เจ๋งเป้ง ทว่าไม่ช้าฉินเสี่ยวฝูก็พูดอย่างรีบร้อนว่านายน้อยหอสุราของเราถูกคนทุบทิ้งแล้วขอรับ หนึ่งหม้อเตาหม้อเตาหรือโม่เตาเป็นดาบที่ใช้ในการรบสมัยราชวงศ์สุยถังเป็นดาบยาวคมทั้งสองด้านมีน้ำหนักค่อนข้างมาก ก็ประมาณอาจสูงถึงสิบเอ็ดกิโลกรัม
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก